มาเลย ครับอย่างลั่นเลยฮะอย่างลั่นเลยครับ มาโคอีกแล้ว <laughs> ถ้าเป็นคนดูเจอเหตุการณ์แบบนี้คนดูจะทำยังไงครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกผมทีนะคลิปนี้นะครับผมก็เอา2บังแคสตาร์ทอสที่มีบาเลตถาวรเนี่ยนะครับมาเล่นลูกซองนะครับก็อย่างที่คนดูเห็นนั่นแหละครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเจออะไรบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง TAPLAYGAME กันด้วยเดี๋ยวรับชมรับฟังเก็บสักครู่แล้วเราเข้าไปดูเลยนะสตาร์ทอสเล่นซองหน่อยเว้ยคลิปที่แล้วไม่ได้เล่นซองครับคุณดูครับ เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยครับโอเคไอเทมฉายาก็เอาจริงๆหัวส่วนเขามีพร้อมแหละถ้าเอาหัวสุดดีๆเนี่ยก็แม่น10นะ10เลยก็ได้นะครับแต่ว่าขอเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับมาฉายาก็เป็นฉายาอันนี้ช่วยอะไรอ๋อ ใส่ไปแล้วกันนะ <laughs> มาจัดหนักจัดเต็มหน่อยสิ ต้องโดนหน่อยแล้วฝั่งตรงข้ามต้องโดนหน่อยแล้ว ผมเข้าเซิร์ฟเวอร์นี้มาครับเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบยศบ้างเขาเข้าได้กันนะแบบเขาเรียกว่าเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปปะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ระดับสูง เห็นเล่นซองกันเอ้ยเราต้องเข้ามา นวดหน่อยแล้วว่ะมันต้องไม่ธรรมดาแน่เลยนั่นไงบอกแล้วมันต้องไม่ธรรมดา นั่นไงครับโอ้โหไม่ธรรมดาเอ้ยศูนย์ อยู่นั่นนะอยู่นั่นอาจจะเรียบร้อย มาเด้มาเด้ โอ้แหกตัวหัวแตกเลยทีเดียวครับผม เอาใหม่เอาใหม่ แหกตัวหัวแตกเลยทีเดียว โอ้โหเดี๋ยวนะซ้ายมีโอเคโอเค เห็นไหม นะครับ ดีจริงๆเลยครับที่ผมเข้ามาเล่นห้องนี้อะ ไม่งั้นเราไม่รู้เลยว่า ในห้องเป็นอะไรยังไงกันบ้างอะนะ เกมหน้าเอาออกให้2ช่องหน่อย มาเลย ครับอย่างลั่นเลยฮะอย่างลั่นเลยครับ ผมใช้โน้ตบุ๊กไม่ไหวมาโคอีกแล้ว มาโคก็มาว่ะมาโคก็มาว่ะ สับสามเอ้ยคลิกซ้ายคลิกขวาคิวนะรู้จักเปล่า นี่เดมาเด ห้องตึงเหรอ ไม่ได้นะอย่างเงี้ย มาโคเฉยเลยไม่ได้นะครับ คุณจะบอกว่ามาโคอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องค่อยๆดูนะครับ มันอาจจะแยกยากหน่อยเพราะมัน เบเล่ที่ช่วยสับไวเนาะคนดู ยิงไม่โดนซะงั้นเมื่อกี้อะไรวะ มา ลั่นหัว headshot you know อะครับสุดหล่อ เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วสวย headshot you know อ่ะ สวยป่ะ ลั่นเกิน <laughs> ลั่นเกิน สองบ้างแม่งโคตรจ้าบถ้าเข้าเซิร์ฟหลักเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงได้นี่ผมเอาไปเล่นเซิร์ฟนั้นละ รัวเกิน ฝั่งตรงข้ามนายก็มีคนใช้เบไวอะเขาไม่สับรัวเหมือนเราเหรอวะ <laughs> นายไม่สงสัยบ้างเหรอเพื่อนๆเขาอาจจะมาโคก็ได้แต่ผมก็ไม่รู้ไง ทำใจ ทำใจวะทำใจเฉย <laughs> อะไรอะทำใจอะไรอะ อะไรอะ ลองถามก่อนอะไรอะ หน้าแบนทิ้งเอ้ยใจเย็นๆแบนตรงแบนทิ้งอะไรไม่ฉลาดผมไม่เอาไม่เอา เข้าใจว่าแคนมาโค เราเข้าใจ แต่เราไม่ได้มาโคไงเราปรับปุ่มเอาเนี่ยเราจะ 3-1 เพียวๆให้นายดูก็ได้นะ เอาเปล่าข้างบนนะเอาเปล่า เอาหรือเปล่าข้างบนนะเอาหรือเปล่า ยังไง เจ็บแล้ว เราต้องจัดการลูกซอง sniper ตรงนั้นก่อนนะครับ เลิกเอาเบมาขายเถอะจริงใช่ไหม นั่นแหละ เบมันสับไวไงมันทำให้หลายคนนะแบบ ว่าเอ้ยมาโคป่ะว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เนี่ยฝั่งไหนก็มีคนเล่นเนี่ยเบไว เนี่ย เอื้อแหกตัวหัวแตก เนี่ย ฝั่งเราโดนฝั่งนายไงเราก็เลยมาช่วยฝั่งนี้ <laughs> จริงๆนะคนดูผมเห็นว่าฝั่งตรงข้ามสกอร์เขานำนะเว้ยผมก็เลยมาอยู่ฝั่งนี้ครับ ผมมั่นใจว่าจบตอนนี้ผมต้องโดนเตะ100% ฮะ 100% แน่นอน เอาปะล่ะ ทั้งเบสไปเด็ ลูกซองอยู่บ้านเขาข้างบนตัวหนึ่งครับแหมฉลาดจริงๆเนี่ยทีมผมติดลบทุกคนเลยผมก็เลยแบบว่าเอ้ยต้องมาอยู่ฝั่งนี้ต้องมาช่วยฝั่งนี้แอดแอดอะ แอดแอด แอดแอดป่ะ <laughs> เอ้ยแอดแอดเปล่าเนี่ยอันนี้ผมใช้เบเล่เหมือนกับสามบ้างฝั่งตรงข้ามเลยนะครับเบเล่เหมือนกันเปียบเลยฮะ เหมือนกันเปียบเลยนะครับดูครับไม่มีแอดแอดนะครับไม่มีแอดแอดนะฮะ ไหนอันนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เข้าได้ทุกยศนะครับ เหมือนเดิมครับ เพราะว่าผมไปเล่นเซิร์ฟนู้นนะมันคือพูดยังไงอะ ยศน้อยเขาเล่นกันนะครับแต่ที่ผมเข้าไปเล่นรอบที่แล้วนี่ไม่ใช่อะไรนะครับก็นั่นแหละเห็นว่าเอ้ย มันดูแบบมันไม่ยุติธรรมต่อฝั่งที่ผมอยู่นะครับผมก็เลยเข้าไปช่วยยิงนั่นเองเนี่ย สรุปก็ตามนั้นเลยครับยับครับ <laughs> ยับครับ ไปถึงทีมผมมายับนะฮะ นี่แหละห้องนี้แหละมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิไหน รถดำมาข้ามนายเล่นเบไวหรอนายต้องเจอเรา มันต้องเจอ โอ้เรียบร้อยเอ้ยเลือดก็จะหมดปั๊มยาไม่ทันนะครับ ทำนี่ที่ระเบิดเกียน ไป headshot you know โบ โบอะฮะ โอ้โห ตัวกระพริบมายิงเข้าหัวคมๆเลย เล่นอย่างนี้แล้วผมจะเกิดยังไงล่ะแพ้ไอ้ เรียบร้อยโห assist ปิงปิงเลยฮะปิง โอเค let's go ยิงครับ โอ้โห เวแดงก็เยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยอ๋อติด หน้าเด้ง อะไรคือหน้าเด้ง เล่นเกียร์ธรรมดาเด้งเนี่ยนะ โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ จะมายิงยศดาวฮะโดนยศดาวซัดเข้าไปครับเต็มๆ เอาใหม่เอาใหม่ โหกระสุนบานป่ะน่ะ ปาควันเข้ามาแบบนี้
Protection.
เจเนชั่น you know เกือบลืมแล้วไปแล้วยศดาวไปแล้ว ยศดาวออกห้องไปแล้วนะครับหลังจากที่โดนนะครับลูกซองลั่นหัวไปนะมาดูนะ เรียบร้อยครับผมออกห้องกันทีเดียวฮะ <laughs> ไปแล้วยศดาวไปแล้ว
Headshot. Chain headshot.
ต้องรีบเล่นให้จบเกมครับเพราะว่าผมอยากไปห้องอื่นแล้วเนี่ย โอ้เรียบร้อย
Red team win.
โอเค เล่นตั้งนานก็แพ้ฮะ <laughs> โอเคยศดาวผมแค่เข้ามาเล่นกับยศดาวแล้วยศดาวออกผมไม่อยากเล่นต่อแล้วนะจริงๆแบบมันไม่มี เขาเรียกอะไรมันไม่มีไฟในการสู้ต่อนะฮะ มาครับกลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ที่ผม เขาเรียกว่าอะไรนะเซิร์ฟเวอร์ทั่วไปนะไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์ที่ ไอเข้าด้วยซิดูนะครับอันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเล่นห้องแรกเลยนะครับมาผมเห็นว่าฝั่งตรงข้ามที่หนึ่งฝั่งตรงข้ามมีคนโหดนะครับ ดูการสับของพวกเขาครับ โอ้โหลูกซองงัดเข้าหัวก่อนเลยครับ ดีจริงๆนะครับที่ได้เข้ามาเล่นห้องแบบนี้ เฮ้ยสเต็ปดีป่ะเฮ้ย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  มาเดสู้สู้มา มาเดสู้ผมสู้ สู้ ต้องเอาให้หมดนะ เฮ้ยศูนย์หมด ไปไหนแล้วไปไหนแล้วมานี่ก่อน headshot you know what เจน headshot you know เฮ้ย AFK ก็เอา AFK ก็เอาเอาหมดอะจริงเอาหมดหิว ล่วง ล่วง headshot you know what เขาเรียก ใจเย็นพี่แป๊บนึง โอ้มาซะไวเลย headshot เนี่ย headshot เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวก่อน มีเลิกกระสุนก่อนนะจ๊ะ อันนี้หัวโผล่ headshot อยู่นะแต่ มันโดดไม่ขึ้นปะ ปล่อยไปแล้วกันออกห้องไปเลยครับ โอ้โหตัวเต็มเมื่อกี้ออกห้องมาแล้วครับไม่รู้ว่าออกไปทำไมหลุดหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจ เฮ้ยเขากลับมาว่ะไปเอาของรอบนี้ไปเอาของมาใหม่แน่นอน แล้วนี่ไงนี่ไง นายไปไหนมานายสารภาพมาหามาซะดีๆนะแล้วนายมาหาเราแบบนี้ แสดงว่านายต้อง นายต้องมีของ เฮ้ยสุดหมดโอ้จบ เจ็บแล้วเจ็บแล้ว เจ็บแล้ว เอชช็อตโอ้เรียบร้อยฮะ <laughs> ไหนยิงกันตรงไหนเนี่ยทำไมเห็นแต่ควัน มันเนี่ยเห็นแวบๆครับ เห็นตัวตึงฝั่งตรงข้ามเขาแวบๆฮะ แป๊บนึง <laughs> หาตั้งนานเอาไปเลยหนึ่งนัดฮะ ยัดเลยเต็มๆฮะยัดเลยยัดเลย เรียบร้อยครับผมไปจบไปนะฮะ <laughs> โอ้โหคือ
Red team win.
แบบสับแบบน่ารักน่ารักแบบสับ QQ 31อะไรอย่างงี้ก็มีนะโอ้โหแต่คนสับไวแบบบึมบึมบึมสเต็ปโยกแบบ เทพเทพนี่โอ้โหแบบเซิร์ฟเวอร์ระดับสูงก็มีแบบโอ้โห ดีนะผมเล่นแบบมาเจอนะครับไม่งั้นนี่คือแบบ ไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้แน่นอนนะคนดูฮะมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับอีกสักรอบหนึ่ง โอ้โหดูดิ5เท่าไหร่อ่ะ55ตุย3จัดไป ไปดูซิว่า คนโหดฝั่งตรงข้าม นี่แน่นอนนี่นะเอ้ยไม่ใช่ แป๊บนึงพี่ เอาไป headshot อยู่เนาะ เอาคนเมื่อกี้เหรอที่โดดมายิงผมเมื่อกี้ เฮ้ยหน้าเด้งเดี๋ยวอยู่ไหน รู้แหละว่าอยู่ข้างล่างแต่แป๊บนึง หามุมก่อนหามุมก่อน เฮ้ยล่วงไอ้ no อย่า เฮ้ยสุดหมดเรียบร้อยเต้ นี่ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อวันนี้เขาสับ QQ ยิงกันเหรอ อ๋องั้นเราสับ QQ ด้วยคนนะ เราขอด้วยคน อันนี้ QQ นะครับแต่มีเบไวฮะมันก็เลยไวอยู่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนสิ มันช้าลงครับ มันต้องช้าลง สับเห็นมีดเนี่ยสับเห็นมีด เสียงโคตรกรอบเสียงดังอึด อึด headshot you know โอ้โหแม่งลั่นจริง นึกว่าโปร เฮ้ย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ อ้าวคนเมื่อกี้นี่ที่ผม ยิงด้วย <laughs> หวัดดีหวัดดีนายเล่นไหมมา ขอบคุณมากขอบคุณเรียบร้อยรับ assist ไปฮะ เฮ้ยเฮ้ย ขออนุญาตสับเร็ว <laughs> เดินเดินจ้าเอ๊ะไม่มีว่ะ จ้าเอ๊ะ สับ QQ สับ QQ สับ QQ แต่มีไว ก็ไวกว่า QQ ปกตินะครับ โอ้เรียบร้อยหลับนะ <laughs> เอาสับไปเหมือนกันเนี่ย ยืมซองหน่อย Headshot you know แต่ส่วนนะครับ หัวโคตรกรอบ โอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันลั่นศพผม ผมไม่ยอม <laughs> เราตายแล้วเพื่อนโอ้ไม่ต้องกลัวฟื้นหรอกครับ บังอาจ บังอาจมาก เฮ้ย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 ยังไม่โดนได้ไงวะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ่าเหลาจ่าเหลาจ่าเหลาอย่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 าไม่ใช่ตัวผมไม่ใช่ตัวผมไม่เอาไม่เอา เรียบร้อยครับผมล่วงครับผมเนี่ยล่วงฮะ ไปผมดูว่าจบคลิปนี้ได้ละกันนะครับเพราะว่าผมก็พยายามที่จะหาห้องที่แบบ คนไหนยิงเวอร์ๆนี่ผมเข้าไปยิงแน่นอนอะไรเงี้ยก็ น่าจะไม่เจอแล้วล่ะเอาจริงห้องแรกนี่คือไอ้นี่สุดแล้ว <laughs> ห้องแรกนี่คือน่าจะมันที่สุดแล้วล่ะนะครับ แต่ห้อง ต่อมาก็แบบว่าคือ ไม่มีคนสับไวแบบนั้นไง มีก็มีอยู่บ้างนะครับแต่ว่าอันนั้นห้องแรกคือมันสุดกว่านั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ขอบคุณเจ้าของ ทศกัณฐ์ล่าหัวนะครับที่ส่งตัว2บางทองมีของอยู่แค่สตาร์ทอสแบบนี้มาให้ผมได้เล่นนะครับโอเคครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm